ฮัลโหลฮัลโหลกลับมาแล้วค่ะทุกคน EP นี้เป็น EP ที่เคยสัญญากันไว้ว่าเราจะทำให้ทุกคนดูนั่นก็คือ EP ของ Housing Tour ก็คือตอนนี้อยู่ไทยแล้วนะคะ กลับไทยมาแล้ว หัวเปลี่ยนสีไปเรียบร้อย สวยชอบ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้อยากอะไร เดี๋ยวมารีวิว ว่าโอ้ย <laughs> ว่าไปได้สีนี้มาได้ยังไง แล้วก็มีการวิธีการดูอ่ะนอกเรื่อง โอเค พอหยุดพูด ขอพูดเลยว่า
ที่นี่เป็นที่พักที่ดีที่สุดสำหรับเด็กที่มา Work and Travel
ฟันธงทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆว่าทำไมถึงกล้าฟันธงว่ามันแบบดีขนาดนั้น เพราะว่ามันอลังการแล้วมันก็จึ้งมากมากๆ ต้องบอกก่อนว่าคนที่มา work กับดิสนีย์อ่ะคือดิสนีย์อ่ะจะมีที่พักที่ provide ให้เราใช่ไหม ซึ่งที่พักนั้นนะชื่อว่า Flamingo Crossing Village มันจะมีทั้งฝั่ง East แล้วก็ฝั่ง West ส่วนตรงกลางมันจะเป็น Flamingo Crossing ที่จะมี Target เล็ก ซึ่งเราสามารถไป grocery อะไรตรงนั้นได้ แล้วก็มีร้านอาหาร 2-3 ร้านอะแค่ Wendy PDQ แล้วก็พิซซ่ายิบย่อยๆ คือนอกจากนั้นก็คือ DoorDash เอาค่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรให้กินมาก อันนี้เป็นข้อเสียที่รอบๆอะมันไม่ได้มีอะไรที่เจริญหูเจริญตาขนาดนั้นสำหรับกินนะเออมันแบบของกินมันก็มีไม่เยอะ แล้วก็ Target ที่มีก็คือเล็กกระต่อยนึง ฉันก็แก้ปัญหาสั่งวอลมาร์ทเอาจบ ความน่ารักกระปุกกระปิกของมันก็คือที่ดิสนีย์อ่ะมันจะมีเป็นตึกเป็นหลังๆใช่ปะซึ่งเราก็จะได้อยู่ในห้อง เดี๋ยวเราค่อยไปยิบย่อยในส่วนของห้องนะ โอเค แต่แต่ละตึกอะความกระปุกกระปิกของมันก็คือมันจะมีcharacter ประจำบ้านเว้ย ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบเออแยกหลังกันใช่ปะจะได้คนนู้น คนนู้นจะได้อันนั้น คนนี้จะได้อันนี้ ซึ่งฉันได้ตัวนี้ น้องนกฮูก ซึ่งตอนแรกไม่รู้ว่าน้องคือใคร แต่ว่าพอไปอ่าน quote ประจำบ้านอะอ่านแล้วแบบเฮ้ยเลิศนะ มันได้อยู่ เออ ก็เลยแบบโอเค ในส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงส่วนกลางทั้งหมดของ Flamingo Crossing Village ที่มีนะคะ ซึ่ง Flamingo Crossing อ่ะเขาจะเก็บค่าบ้านถูกไหม แล้วก็จะเก็บค่าส่วนกลาง เพราะว่ามีส่วนกลางให้ใช้เยอะมาก ซึ่งส่วนกลางจะอยู่ที่ราคา 65 เหรียญค่ะ อันนี้จ่ายทีเดียวตอนก่อนเริ่มโครงการนะคะทุกคน แต่ส่วนกลางเขาอะคือถ้าใครใช้คุ้มก็คือคุ้มเลยนะ เพราะว่ามีแบบมีอะไรให้เล่นเยอะมาก อย่างแรกเลยคือมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของแต่ละฝั่งอะจะมี2สระด้วยกัน ซึ่งสามารถเลือกได้ปาร์ตี้ก็ได้ข้างสระก็จะมีเป็นบาร์บีคิวนะคะ ให้เราแบบสามารถปิ้งกินปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนได้ ในส่วนต่อมาคือส่วนของฟิตเนส ซึ่งฟิตเนสก็รู้สึกว่าน่าจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะ แบบไม่ว่าจะเลิกงานดึกขนาดไหน หรือจะตื่นเช้าขนาดไหน ก็คือไปได้เลย คือแต่อันนี้ก็คือต้องขยันจริงๆ แล้วคือทุกคนคือเครื่องในฟิตเนสอะคือครบมากใหม่มากแล้วก็ทันสมัยมาก คือแบบ คือฉันไปแบบส่วนมากจะไปตอนเช้า แต่ไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์มั้ง แล้วก็แบบเริ่มโรยราแล้วเริ่มแบบไม่ไหวว่ะแต่คือเวลาไปอ่ะ ฉันเล่นอยู่แค่เครื่องที่มันเป็นลู่วิ่งกับเครื่องที่เป็นปั่นจักรยานแล้วก็อีเครื่องเนี้ย นอกจากนั้นคือเล่นไม่เป็น พยายามแล้วแต่กลัวแบบกลัว hurt myself นะคะ ก็เลยไม่เอาเอาแค่เครื่อง safe safe ดีกว่า แต่ถามว่าดีไหมก็ดีค่ะ คือถ้ามีเวลาแล้วฟิตไปเลย เพื่อนฉันก็เล่นทุกเย็นก็คุ้มเลิศ อันต่อมาเป็นกีฬากลางแจ้ง ลานบาสเกตบอลนั่นเอง ถ้ามีเพื่อนเชิญกันไปเลย ถ้าไม่มีเพื่อน เธอไปยืนดักรอ แล้วก็แบบ do you wanna join me แค่นั้นเลยจบ ก็ได้เล่นแล้ว ต่อมาเป็นโต๊ะพูลโต๊ะปิงปอง คือเห็นโต๊ะพูลแล้วจะนึกถึงหน้าเพื่อน เพราะว่าเพื่อนบ้าเล่นพูลกันมากบ้าเล่นสนุกอะก็มีโต๊ะพูลนะคะ แล้วก็มีโต๊ะปิงปองประมาณ 3 โต๊ะ แต่โต๊ะพูลมีโต๊ะเดียวนะ ฝั่ง East กับฝั่ง West มีอย่างละตัว แล้วคือเวลาเล่นอะแย่งกันแย่งกันชิบหายเลยทุกคน แบบตี 1ตี 2อะคนที่เพิ่งมาใหม่อะโปรแกรมใหม่ที่เพิ่งมา มันก็คึกใช่ปะพอคึกก็คือไม่นอนตี 1ตี 2ยังนั่งเล่นโต๊ะพูลกันอยู่อะนี่ก็งง แล้วคือเราก็ต้องไปต่อเขา แล้วกว่าจะได้เล่นก็คือยอมไม่เล่น ไม่เล่นแล้ว นอกจากจะตื่นมาเล่นตี 5อาจจะได้เล่นนะคะทุกคน ต่อมาเป็นเรื่องของที่ฉันคิดว่ามีประโยชน์ที่สุด นั่นคือ transportation คือที่นี่นะคะ มีรถบัสให้วิ่งให้ all four park ก็คือได้เลย 4 park จะไปไหนก็คือไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ park ไหนนะคะ ไปได้หมด แม้แต่Disney Springs ก็ไปได้ แล้วก็จะมีไปสวนน้ำ water park ไต้ฝุ่นมั้ง เออ นั่นแหละ แต่เราไม่เคยไป ส่วนมากกีจะใช้อยู่แค่สาย D นะคะ เป็นสายที่ไป Animal Kingdom เพราะว่าเราทำงานอยู่ที่นั่นเนาะ แล้วก็สาย A ที่จะพาไป Target ใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่ในที่ที่เจริญขึ้นมานิดนึง ซึ่งใครใครจะไปไหนต่อก็คือนั่งรถจากตรงนั้นไปก็จะง่าย โอเค ซึ่งสายหลักๆนะคะ ก็คือ A B C D E ใช่ หลังจากนั้นมันก็จะไปในที่ที่กีก็ไม่แน่ใจว่าไปไหน เขาจะมีตารางเดินรถให้ แล้วก็มีแอปให้ ก็คือเช็คได้ง่ายมากๆ แล้วก็รถถามว่าตรงเวลาไหมเอาจริงๆอะของกีไม่ค่อยตรงนะ แล้ว Animal Kingdom ข้อเสียคือคันหนึ่งอะมีระยะห่างกัน 40 นาทีอะทุกคน get feel เลิกงานแล้วแบบวิ่งไม่ทัน bus ปะแล้วต้องนั่งรออีกเกือบชั่วโมงอะเพราะว่ามันก็late ใช่ปะมันไม่ใช่ 40 นาทีอะแล้วก็ต้องนั่งรอรถแล้วก็แบบ เลิกงาน6โมงทุกคนถึงบ้าน2ทุ่มเงี้ย ใช่ เพราะว่าเนี่ยเป็น park ที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่ว่า stop เยอะมากจนแบบนั่งอยู่บนรถประมาณครึ่งชั่วโมงอะไปกลับก็เป็นชั่วโมงแล้วทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือ bus มันฟรีมันรวมไปแล้วนะคะ ก็เลย แล้วมันไปได้ทุกที่ก็คือคุ้ม แล้ววิ่งตลอดเกือบทั้งวัน ไม่แน่ใจวิ่งถึงตี 2ตี 3เลยอะแล้วก็ตี 4ตี 5ก็เริ่มวิ่งอีกรอบแล้ว คือสมมติว่าเราไปเที่ยว park ก็คือขึ้น bus เรากลับได้เลย อีกอย่างที่เป็นในส่วนของส่วนกลางนะคะ อันสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าเออมันดีมากๆ นั่นก็คือในส่วนของ activity ค่ะ คือที่เนี่ยเขาจะมี activity ให้เราทำตลอด ในทุกเดือนก็จะออกมาแหละเป็นปฏิทินหรือว่าลงในเว็บไซต์ว่ามีอ่ะเดือนนี้มีกิจกรรมอะไรออกมาบ้าง พาไปเที่ยว beach ซึ่ง beach เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2 beach นี้ ซึ่งจ่ายในราคา 10 เหรียญนะคะ ค่ารถไปกลับคือยังไงก็คุ้มทุกคนถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปกันนะคะ คือกิจกรรมจะเยอะมากแบบมีคลาสเรียนนู่นนั่นนี่ แต่กี้ยังไม่ค่อยไป take course เท่าไหร่ คือที่มากสุดที่ทำคือจะนั่งหาว่ามีกิจกรรมอะไรที่แจกของกินฟรี แล้วก็จะแบบว่ากด คือเคยไปลงอันนึงที่เป็น บุฟเฟ่ไอติม แล้วคือตอนแรกกดไม่ทัน แต่ว่ามันมีคนหลุดนะคะ แล้วก็เลยรีบจองแล้วก็ไปนั่งรถไปกินฝั่ง West แล้วก็จะมีแบบปาร์ตี้ตอนกลางคืนเนี้ยที่แจกพิซซ่าเอยฮอทดอกไอติมอะไรอย่างงี้ แล้วก็ชอบอะไรแบบนั้นมากมากเลย รู้สึกว่าเออดี มีครั้งหนึ่งดิสนีย์เคยปิดไต้ฝุ่น Lagoon water park ให้เด็กที่มาโปรแกรมอะปาร์ตี้กัน คือแบบอันนั้นคือสุดจริงเดี๋ยวฉายรูปให้ดู คืออันนั้นคือแบบเลิศมากแบบอาหารเยอะใจป้ำจริงๆ สุด ในส่วนของส่วนกลางอะจบเพียงเท่านี้จะมีประมาณนี้ ไปกันในส่วนของห้องส่วนตัว ในส่วนของห้องส่วนตัวมันจะมี 3 room type ด้วยกัน เราจะขึ้นให้ คือราคาที่สูงขึ้นมาด้วยก็จะตามไปด้วยความ private ที่มันมากขึ้น แต่ถ้าถามส่วนตัวกี่แล้วอะเลือกได้ก็จอง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำไปเถอะค่ะ เราไปอยู่ในระยะแบบ short term อะมันอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ถามว่าเอาจริงๆอะนี่ก็รู้สึกว่าส่วนตัวมากนะ ขนาดเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำอะแต่ว่าคือถ้าใครชอบแยกห้องนอนกับคนอื่น เป็นคนนอนยากอะไรเนี่ย จะแยกไปก็ได้ แต่ก็ลองดูค่าใช้จ่ายลองคำนวณเงินกันดีๆค่ะ เพราะว่าค่าบ้านก็สำหรับกีถือว่าแพงมากนะ แบบต่อ week นะทุกคน อันนี้คือราคาต่อ week ซึ่งคือส่วนใหญ่เราก็อยู่ที่ทำงานอะไม่ค่อยได้นอนกันเท่าไหร่หรอกเชื่อเถอะ โอเค ซึ่งเราสามารถ request roommate ได้นะคะ จากที่ไทยไปเลย แบบมันจะมีให้ใส่เขาเรียกอะไรอะ partner number หรอ ใส่ ID ของเพื่อนอะว่าแบบเพื่อนได้เลขอะไรแล้วเราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ไปลุ้นกันว่าจะได้อยู่ด้วยกันไหม ซึ่งที่นี่สามารถอยู่ชายหญิงรวมกันได้นะคะ แล้วแต่เราจะ request เลย เดี๋ยวเราจะแปะคลิปที่เราเคย room tour ไว้ให้ ตัดภาพไปเดี๋ยวไป room tour กัน ย้อนเวลากลับไป time machine ทุกคนปึ๊บ
อ่ะโอเคทุกคนพอเปิดประตูมานะคะ เราก็จะเห็นห้องแบบนี้เป็นอย่างแรกเลยก็คือ เจอครัวก่อนเลยนะคะ ก็จะมีที่ล้างจานเนาะมีเครื่องล้างจาน มีเตาอบเตาทำอาหารนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟไว้ให้เรียบร้อย ถัดมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีทีวีจอใหญ่มากๆ สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ แล้วฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เก็บพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ ตู้เย็นซึ่งตู้เย็นก็แบ่งชั้นกันเอานะคะ
เนาะ
ว่ามี 4 คนก็จะสรรปันส่วนกันให้เรียบร้อย นี่นะคะ ซ้ายมือก็จะมาเป็นห้อง A นะคะ ซึ่งจะนอนได้ 2 คน แล้วก็เป็นห้อง B ซึ่งเป็นห้องของเราเองก็นอนได้ 2 คนเหมือนกันภายในห้องนะคะก็จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้อบผ้าไว้ให้เรียบร้อยเลย ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกสบายมากๆค่ะทุกคน ส่วนคลิปนี้เราถ่ายวันกลับนะคะ จะทุลักทุเลหน่อย ก็คือทุกครั้งที่เข้าห้องก็จะต้องติดบัตรเข้าห้องนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำอย่างนี้เลย ก็จะเป็นซิงค์เอาไว้ล้างหน้านะคะ โดยจะแบ่งแยก 2 คนให้ชัดเจน ไปอีกประตูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำชั้นวางของก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งอย่างชัดเจนเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนซึ่งมี 2 เตียงค่ะ แล้วเขาก็จัดไว้ให้แล้วว่าเราจะได้นอนเตียงไหน มีตู้เก็บของค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแยกไว้ให้เรียบร้อยเลย อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในห้องนอนของเรา
Welcome back นะคะทุกคนกลับมากันแล้วถูกต้องหรือไม่เป็นยังไงบ้างสนุกไหม อะไรเอ่ย <laughs> อันนี้เป็นข้อดีของที่นี่เหมือนกันก็คือที่เนี่ยจะมีอุปกรณ์ให้ยืม 24 ชั่วโมงเลย ซึ่ง อุปกรณ์ที่ให้ยืมก็จะมีดังนี้ ฉันจำไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมาก โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันจึ้งมากคือถามว่าถ้าไป work ที่อื่นอะอย่างประสบการณ์ที่กี่เคยไปปีที่แล้วอะ มันไม่ได้สะดวกสบายขนาดเนี้ยรถมันก็ไม่ได้มีทั้งวัน คือ6 โมงก็คือเลิกลักแล้วว่าแบบจะกลับบ้านยังไงเพราะบัสหมดนะคะ แต่ที่นี่คือมีรถวิ่งให้ตลอด แล้วก็มีส่วนกลางที่แบบ ชิลค่อนข้างที่จะชิลนะคะ แล้วก็ ปลอดภัย เพราะว่าจะต้องติดบัตรตลอด ไม่ว่าจะเข้า gate ทางประตูใหญ่นะคะ หรือว่าเข้าห้องของเรากันเองก็คือปลอดภัยมากๆ ก็คือหายห่วงได้เลย ข้อเสียอย่างเดียวคือแพงค่ะ คือแพงมากแบบ แพงอะตัดไปทีคือครึ่ง paycheck แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าส่วนตัวไม่ได้ใช้ส่วนกลางคุ้มอะไรขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเค ถือว่าปีนี้เรามาเก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บความสนุกจากดิสนีย์ไปเต็มๆ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่มาดูคลิปนี้กัน เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อหรืออยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ
Minaj, I'm that them dudes up, that coops up and chuck the deuce up.
รู้เลย รู้